นิทานอีสปเรื่องหมาป่ากับลูกแพะ กาลละครั้งหนึ่งยังมีลูกแพะตัวน้อย ซึ่งเขาของมันกำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ทำให้มันหลงคิดไปว่ามันเติบใหญ่เป็นแพะโตเต็มวัยและดูแลตัวเองได้แล้ว ดังนั้นในเย็นวันหนึ่งขณะที่ฝูงแพะเริ่มเดินจากท้องทุ่งเพื่อกลับบ้าน แม่ของมันก็ส่งเสียงร้องเรียกหา แต่เจ้าแพะน้อยหาได้ใส่ใจอันตรายใดๆพลางแทะเล็มหญ้านุ่มต่อไปไม่นานนักเมื่อมันเงยหน้าขึ้นมา ฝูงแพะก็จากไปหมดแล้วมันอยู่โดดเดี่ยวตามลำพังดวงอาทิตย์กำลังจะลาลับขอบฟ้าเงามืดเริ่มทอดยาวไปตามพื้นดิน สายลมเย็นเยือกพัดฉ่อยฉิวก่อให้เกิดเสียงหวีดหวิวชวนขนหัวลุกในทุ่งหญ้า เจ้าแพะน้อยตัวสั่นขณะคิดถึงหมาป่าผู้น่าสะพรึง มันจึงเดินข้ามท้องทุ่งพร้อมส่งเสียงร้องเรียกหาแม่ ทว่ายังไม่ทันจะถึงครึ่งทางมันก็พบหมาป่าอยู่ใกล้ๆดงไม้แห่งหนึ่ง เจ้าแพะน้อยรู้ดีว่ามันเหลือความหวังเพียงน้อยนิด ได้โปรดเถิดท่านหมาป่า มันกล่าวเสียงสะท้าน ข้ารู้ว่าท่านจะกินข้าเป็นอาหาร แต่ก่อนอื่นได้โปรดเป่าขลุ่ยให้ข้าฟังสักเพลงเถิด ข้าอยากจะเต้นรำและมีความสุขให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ หมาป่าชอบความคิดที่จะร้องรำทำเพลงสักนิดก่อนลงมือกิน มันจึงเริ่มบรรเลงเพลงสนุกสนุกส่วนเจ้าแพะน้อยก็กระโดดโลดเต้นไปมาอย่างร่าเริง ระหว่างนั้นฝูงแพะก็ค่อยๆเคลื่อนขบวนกลับบ้านอย่างเชื่องช้า ท่ามกลางอากาศยามเย็นเสียงขลุ่ยของเจ้าหมาป่าได้ยินไปไกล บรรดาหมาเลี้ยงแกะหูจังชั่นทันที พวกมันจดจำเพลงที่พวกหมาป่าชอบร้องก่อนจะฉลองเหยื่อได้ดี พวกมันจึงพุ่งทะยานกลับไปยังทุ่งหญ้าในทันควัน เสียงเพลงของเจ้าหมาป่าหยุดลงทันทีทันใด และในขณะที่มันกำลังเปิดแนบโดยมีฝูงหมาเลี้ยงแกะไล่กวดอยู่ด้านหลัง มันก็ตำหนิตนเองว่าเป็นเพียงหมาป่าหน้าโง่ที่ยอมกลายเป็นคนเป่าขลุ่ยเพื่อให้เจ้าแพะน้อยพึงพอใจ ทั้งที่มันควรจะทำตัวให้สมกับนักล่าอย่างที่มันเป็น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าปล่อยให้อะไรมาเปลี่ยนความตั้งใจของคุณได้ พุทธภาษิต ประโยชน์ย่อมสำเร็จโดยชอบแก่ผู้ทำโดยไม่เบื่อหน่าย